อ่า ครับผม คือวันนี้ผมตั้งใจมากตั้งใจจะมามอบความสุขให้ทุกคนครับ แต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแฟนคลับเขาเรียกว่าอะไรพี่ๆด้วยมีแฟนคลับผมด้วยอะไรเงี้ยก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักผมนะครับ ก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมก็ แล้วก็สำหรับใครที่มารู้จักผมไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจครับ ก็วันนี้สนุกมากเลยครับ สนุกแบบสนุกมากๆเลยครับ ก็ เชื่อว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ ครั้งสุดท้ายแน่นอน ที่จะมา Impact ครับ ผมว่า
พูดก่อนเลยเหรอ
เอาละเอาละเขาคาดหวังกันแล้วนะเขาคาดหวังแล้วนะ
ก็ผมพูดเล่นๆเฉยๆผมอาจจะมาซื้อก๋วยเตี๋ยวตรงข้างๆ
อ๋อ
Impact ก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ ผมว่าครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผมจะมาครับ ก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งครับที่มาในวันนี้ครับ เอาแล้วผมจะโดนอะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่มีอะไรทุกคน ผมเสียวมากเลยอะ
ไม่ต้องพูดแล้ว ยิ่งพูดยิ่ง ตายแล้ว
โฟนหลุดเหมือนพี่ตลอดเลยอ่ะ อุ้ยไม่ได้หลุด อะไรนะคุณพูดอะไรนะ
What is this อ่ะ
ไอเจไม่ได้
ครับครับ <laughs> ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนี่แหละครับก็ ผมจะพูดไปหลายรอบแล้วแหละว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงจะไม่มีเราอยู่ตรงนี้ หน้าที่ของพวกผมคือการที่ทำให้พวกคุณมีความสุขในวันนี้ แล้วผมไม่รู้ว่าพวกเราทำสำเร็จหรือเปล่า แต่ว่าพวกผมมีความสุขที่ได้มาเจอทุกคนมาก ก็
หล่อปะหล่อปะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่อยู่บนเวทีตรงนี้นะครับ ทั้งเบื้องหลังด้วยแล้วก็GMMTV ครับ คงจะมีแค่นี้แหละครับก็ ขอเก็บภาพไว้หน่อยได้ไหม หวังว่านี่จะไม่ใช่ภาพสุดท้ายที่ฉันจะเจอ
เอาแซก
ขอเก็บภาพไว้หน่อยนะครับ
ครับ
มา
รบกวนพี่ตากล้องของเราหน่อยฮะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายกันตรงนู้นนะ
โอเค
มามามา
Go go
เล่นเจอ
โอเค
Yeah.
โอ้โห วิดีโออีกสักหนึ่งนะครับ เย้ โอเค
เป็นไงบ้าง
อ่ะ อยากถามเลยได้ไหมว่าพรุ่งนี้มีใครมาดูอีกบ้างไหมครับ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มาเยอะ
อย่าไป spoil คนข้างๆเขานะ <laughs> อ่ะแต่ว่า ผมก็อยากจะบอกว่าทุกคนก็มีความหมายสำหรับเรามากๆแหละ แล้วก็ดีใจที่ เราได้มาโชว์กันให้ทุกคนดูในวันนี้นะครับ แต่ว่าเราคงจะต้องส่งท้ายกันแล้วแหละ ถึงแม้ว่าเราจะไม่อยากจากลากันนะครับ มันจะเป็นเพลงที่ สื่อถึงความหมายที่เรามีให้กัน แล้วก็ ผมว่าทุกคนอยากมอบให้ทุกคนครับ เพลงนี้ชื่อเรามีเราครับ